ก็ยังว่าขาโจหลอกคอยหลอกคอยนี่มันพันกู
โคตรเท่อะ
เบอร์
โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่ อ่า
โอ้ตาย
นะหาเกียงยงหลัง
หลายๆเพลงนะครับหลายๆเพลง
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้น่าทำอะตั้ม
หลายๆเพลงที่จะออกสู่อากาศนะครับเนี่ย
อ่า
ฝากดูแลแกด้วยนะคะคุณบอ
อ่า
ครับผมขอบคุณครับผม
ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็พอได้ป่นนะครับก็พอได้ป่น
พี่ประยุง
ก็พอได้ป่นอยู่
รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมทางนู้น ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณกำลังใจที่ให้ตั้มวังดูแล้วก็ทางทีมงานผมนะ
ล็อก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 ขาโจสั่นว่า โคตรเท่อะ เป็นจะตีเนาะเพลงนี่เนาะ
ก็ดูแลกัน
เป็นจะตีกันหนาหันวะ
แจ๋ว
โคตรเท่เนี่ยตีเนี่ย
ครับขอบคุณครับ สู้
โคตรเท่อะ
คุณแมนน้องแค่สู้ขอบคุณครับผม
จารย์ตั้มวังดูนะครับ
ครับผมอ่าตราบใดที่มีกำลังใจนะครับผม
บอยเพลงนี้ไปทำเลย
จารย์ออดครับ
ผมก็จะสู้ต่อไป
อ๋อคิวเพลงผมค่อนข้างยาวอยู่ครับผมก็รอเป็นคิวฮะไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บทำเลย
เฮียตั้ม จารย์บอยหมูหยอง
คิวยาวอยู่นะครับทั้งลูกค้าด้วยแล้วก็ทางทีมงานด้วยนะครับ
วันนี้ที่มันมีแค่เรา สองคน
โอเคเลย
อยู่บนถนนสายอยากเดินทางต้องสู้ไป
นะครับ หากล้องให้ผม
มีเจ้าอยู่เคียงข้างอ้ายบ่ย่านอิหยังดอกเด้อตามไว้
เอา
มีแค่หัวใจดวงนี้ที่มอบให้เจ้าเท่านั้น
จารย์ตั้มวังดูนะครับจารย์ตั้มวังดู
เมื่อเจ้าไป
ลุยไปครับผม
อ้ายก็มีน้ำตาอยู่
แก ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสู้ๆครับอนาคต
ใครที่
ขอให้
เคยดูยูทูบแกนะครับ
อยากให้ฮู้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ว่าอ้ายคิดถึงฉัน
สู้ๆแล้วอาจารย์ตั้มและทีมงานขอบคุณครับ
ตอนนี้แก มาอยู่ที่นี่แล้วครับ
ขึ้นมันกลับมาได้ ให้คืนมาสาเด้อละคำนาง ไปอยู่เคียงข้าง เจ้าเสมอ หากที่เธอได
อุ้ย้อุ้ยตั้มของโทรศัพท์
ฟังเพลงฉันกลับมา
นั่นตัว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 ที่มีถุงให้อะครับ
โอ้เพลงแบบสี่กับมวนนี่เนาะ
มวนแล้วเนาะ
เออมันมานาน
แจ้งว่าหันเนี่ยเนี่ย
แมนแจ๋วเลย
แปดสิบเอ็ด ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่มอบให้กับ
ออกออกแบบนี้เนี่ยเนาะออกแบบสไตล์เพื่อชีวิตไหม
ทีมงานแล้วก็ให้ตั้มบังดูนะครับผม
แมน
แกอ่านคอมเมนต์แล้วแกก็มีความสุขนะครับถ้าคอมเมนต์ไหนที่มาแบบให้กำลังใจกันนะครับ ว้าวใกล้นักร้อง
หนาวบ่หนาวไม่ออกครับ ผ้าห่มตุ้มไว้
ที่ลอยข้ามรั้วอยู่อีกฝั่งกำแพงที่ฉันมองไม่เห็น แต่ว่ามันเคยเป็นเสียงเพลงที่ฉันนั้นเคยได้นั่งฟังกับเธอ ตัวฉันต้องมาอยู่ในนี้เพราะว่าไม่ทำความดีมันต้องติดตารางและพยายามดิ้นรนทุกๆทาง เชื่อได้ออกไป
โอ้ยตายหาแล้ว โอ้ย
กลับไปหา เธอ
ใส่ขากล้องครับ เล่นงามครับผม
ลูกน้อยที่ยังเดินไม่แข็ง ฉันหมดเรี่ยวแรงที่จะสู้ไหว ไม่รู้เมียฉันจะนอนกอดใครในค่ำคืนนี้ หากอีลาได้ฟังเพลงอ้ายกลับมาเสนอคนดีฉันอยู่ทางนี้ คิดถึงเธอแทบขาดใจ
พบกับจารย์ตั้มวังดูนะครับพบกับจารย์ตั้มวังดู
ตั้มด้วยรายได้
จารย์ออสครับ
อยากให้เธอเข้าใจ
ติดลิขสิทธิ์แม้กระทั่งความจำอันนั้นเราไม่
กับสิ่งที่ฉันเป็น
จารย์ออสแก๊งหลอยซี่ครับ
อยากให้เธอรู้สึก
<laughs> สวัสดีครับผม
กับสิ่งที่ฉันนั้นเป็น
อู้เป็นร้อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
จานน็อตเข้าไปน้ำ
โอ้โห
นึกว่าเมา
เป็นลูกคู่ให้
นึกว่าเมาแล้วจะไม่ดื่มเหล้าครับผม
นกกระฮุกตะโปเลยละบ่นกกระฮุกตะโป
ผมไม่ดื่มครับผมไม่ดื่มตั้มก็ไม่ดื่มนะ
ยัง
นกกระฮุกตะโปเลยละบ่
ฮะตั้มมาดูก็ไม่ดื่ม
ครับบางคนก็ว่า
มาอาจารย์น็อต
อันนั้น
อาจารย์ตามเรียนนก
ไม่ไม่มัน
เป็นการแสดงนะครับ
กระฮุกตะโปดู
เยอะได้นะครับก็จะ
โอ้กราบสวัสดีครับผมช่องใดเนี่ย
จะให้
ดูดิ
เจ บี ร้อยซี่เรคคอร์ดนะครับ
มันมีมันมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราเอาขวดเหล้าไปตั้งนะครับ
ครับ ตั้มครับ
สู้ๆได้ครับ
เขาบอกว่าอาจารย์ตั้มไหน
ตั้มหำตรง
คอมเมนต์ไหนพอดีก็ต้อง
ว่าเลิกเหล้าแล้วนะครับ
อ๋อผม
ติดตามครับผม
เออ
ผมสิอธิบายตรงนี้นะครับว่า คลิปที่กินเหล้าข้างๆนั้น มันบ่แม่นเหล้าพี่น้องมันเป็นน้ำผู้ใดสิกินได้ทีละเครื่องแก้วบ้าบ่พี่น้อง
มันเป็นการแสดงพี่น้อง เป็นการแสดงนะครับ
เป็นการแสดงเนาะเป็น acting เนาะสิโทษผมกับว่าได้ว่าเป็นหยังคือต้องเอาเราออกสื่อ
นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องดราม่าให้มากนะครับ
หนังช่องเจ็ดช่องสามเขาก็ยังเอาออกเนาะพี่น้องเนาะแต่เราไม่มีโลโก้มันเป็นแค่การแสดงส่วนหนึ่งของการถ่ายทำพี่น้อง
อ่า ครับผม
สนามเป้าเราไม่กวด
อืม
บ่แต่ว่าของเจ้าว่าแม่นน้ำเปล่าเด้อพญอด
แล้วดูถามผู้ใหญ่
นอกฉาก
อาจารย์ตั้มแล้วว่ากินเหล้าครับ
สู้ๆครับคุณ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สิริขอบคุณครับ ขอบคุณร้อยยี่สิบห้าท่าน